สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog พี พี หนึ่งสองห้า ครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมไอ้จ๊อบวันนี้วันพฤหัสบดีที่ สาม ตุลาคมนะครับ เดือนตุลาแล้วเนาะอีก สอง เดือนจะหมดปีแล้วก็ใครยังไม่ได้ทำอะไรนะฮะก็รีบทำก็แล้วกันเนาะสำหรับ เป้าหมายในปีนี้นะครับวิดีโอของม้าไม่เสร็จสักที ก็อีกเป้าหมายนึงนะที่ยังไงก็ต้องทำให้ได้คือผม <laughs> วิดีโอของม้าให้เสร็จภายในปีนี้ ก็ลองดูกันแล้วกันนะครับว่า วิดีโอของม้าจะเสร็จเมื่อไหร่ ตอนนี้อาจจะได้ยินเสียงฝนในเทป หน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ฝนตกอยู่ตกหนักมากเลย ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าปีนี้จะเอาอยู่เหมือนเมื่อสองปีก่อนหรือเปล่านะครับ คือถ้าเอาอยู่จริงๆเนี่ยจะได้เก็บของขึ้นที่สูงนาที เพราะว่าห้องนี้ก็คงโดนน้ำท่วมแน่ๆครับน้ำคงซึมเข้ามาแน่ๆขนาดฝนตกหนักๆน้ำยังซึมเข้ามาที่หลังห้องเลย เพราะว่า ห้องนี้เอากันตรงๆก็ไม่ได้ต่อเติมโดยผ่านสถาปนิกหรือว่าวิศวกรอะไรนะครับ ถึงจะเป็นการต่อเติมที่ทำในพื้นที่ส่วนตัวแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหากับ รอบข้างคือไม่ได้ไปลุกที่เขาแต่ว่า มันก็อันตรายแหละนะ คือวันหลังคือถ้าคิดว่าจะต่อเติมบ้านหรืออะไรก็แนะนำว่าให้ติดต่อวิศวกรหรือสถาปนิกดีกว่านะครับ อืม อ๋อเมื่อสองเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ ผมได้ อัลบั้มที่ผมตามหามานานมากๆเลยนะครับ ตลอด สิบ ปีผมหามาตลอดไม่ว่าจะไปที่ร้านน้องท่าประจันหรือว่า ร้านซีดีที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ อัลบั้มนั้นก็คือ Death of the Salesman นะครับ หรืออวสาน Salesman โดยศิลปินชื่อเดียวกันนะครับ คือเป็นศิลปินที่ทำให้ผมเริ่มมาฟังเพลงแนวอย่างที่ผมฟังในปัจจุบันนะครับ คือ จังหวะแรกที่ได้ฟังเพลงนี้ไปก็ตั้งแต่ตอนมสามหรืออาจจะเด็กกว่านั้นนะก็สิบกว่าปีอ่ะ ก็ได้ฟังเพลงเหม่อเป็นเพลงแรกนะครับว่าเออ แล้วก็เริ่มหาฟังเพลงอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นเพลง เรือชูชีพหรือสปิน นะครับ คือตอนนั้นรู้สึกผมจะฟังใน กระปุกมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็นานมาแล้วล่ะครับ แล้วก็กว่าจะหาอัลบั้มเต็มๆได้ก็ เมื่อสัปดาห์ก่อนนี่เอง ก็ถ้าใคร ชอบฟังวงเพลงของวงนี้หรืออะไรก็แล้วแต่ก็มาคุยกันได้นะครับ เพราะว่า ก็อยากรู้เหมือนกันแหละว่าพี่ๆสองคนนั้นเขาหายไปไหนกันแล้ว เห็นว่าไปทำเบื้องหลังแทนมั้งครับ คือผมมองว่าเพลงของ Death of the Salesman เนี่ยเป็นเพลงที่ถึงฟังตอนนี้ก็เถอะนะ ถึงจะผ่านเป็นสิบปีแล้วเหอะ แต่ก็ยังรู้สึกว่ามันใหม่อยู่เสมอนะครับ ผม จากความคิดผมเองนะ ผมมองว่าเพลงในอัลบั้มนั้นน่ะค่อนข้างจะใหม่ไปสำหรับคนในยุคนั้นนะครับ เพลงแนวอิเล็กทรอนิกส์มันหรือเพลงที่เนื้อหาโดนๆอย่างเงี้ยในยุคนั้นนะค่อนข้างจะอยู่ได้ยากมากเลยนะครับ คือเป็นอ้อลืมบอกไว้วงนี้เนี่ยเป็นวงที่ ยุคต้นๆของ Small Room นั่นแหละ Death of the Salesman แต่ก็นะก็หายไป อืม ก็โอเคครับเราไว้เจอกันกับผมไอ้จ๊อบนะกับวันพฤหัสหน้าก็ใครชอบฟังเพลงแนวไหนอะไรยังไงก็ ผมก็ไม่มีสิทธิ์ไปก้าวก่ายนะโอเคแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ